อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พอทองแหล่ทั่วโลกแดงแดงๆมา ถามข่าวมูเจ้าเดี๋ยวบัดที่นี่ นะครับเนาะเป็นได้ครับหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอืม ผ่านมาเป็นไดมูเจ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภได้ก้อยได้ข้าวเหนียว ตำบักคุงสารพัดนะครับเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เข่าย่างคักย่างจังถล่มทลายคือเก่าท่านผู้ชมอืม หัวตาตาตัว ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเดี๋ยวก็สิหาว่าคุย ฮ่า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 เนี่ย นะ มาเรียบเรียงเสียงประสานมองไดเขาเนี่ยมูเจ้าบักงิ้วคิ้วตลอดนี่ จะเป็นว่าอยากภาคอืม เอาบักงิ้วคิ้วตลอดก็บ่เฮาเนาะ บักงิ้วคิ้วตลอดนี่ท่านผู้ชม เก้าเจ็ดหนึ่งตรงๆเลย ผู้ใดได้เนี่ย เลขท้ายแล้วก็ของลอตเตอรี่หมุนสองครั้ง นี่มูเจ้า ย่างคักตรงๆเลยเลขบักงิ้วพอทองแหล่คนเดิมบักงิ้วคิ้วตลอดนี่งวดนี่งวดที่หกปาดอุบัติเบียเนาะ พอทองแหล่คือท่วงแม่นถึงเก้าเจ็ดหนึ่งพอนะท่านผู้ชมก็เก้าเจ็ดหนึ่งอีหลีได้ล่ะอ้าว เลข บัตรที่นี่เลขบักม่วงกับเขาเขาถึงบักม่วงบักงิ้วบักงิ้วนี่อ้าวเลขออกเจ็ดสองบักงิ้วนี่โอ้บักม่วงนี่ให้สองเจ็ดท่านผู้ชม นี่ เห็นบ่หมู่เจ้า บังบ่ช่องพอทองแหล่คนเดิม มองได้เขาเนี่ย แต่ว่าผมลืมเลยจังได ปูสังผมบ่ได้ทายทำเลขทูปให้เบิ่ง มันเป็นอีหลีติท่านผู้ชม คือเป็นสั้นพ่อใหญ่นี่แหมเป็นบ้าเป็นบอไปทั่วเนาะเอา เอาไม้กันนะ มันเรียบเรียงเสียงประสานเอามาที่นี่เอาเลื่อนตั้งแต่วัดล่างวัดล่างพอทองแลไปผู้เดียว วัดล่างนี่นะครับนะวัดล่างพอทองแลไปผู้เดียวนี่เลขเซียมซี สองหนึ่งศูนย์ เลขทูป เลขทูบนี่รู้สึกว่ามันใหม่บ่เบิดเนาะครับเนาะผม คือผมทวงผมสิกาเอาเลขทูบแล้วครับเนาะ สามศูนย์หกหกศูนย์สี่นี่คือพอทองแล ทวงเลขทูบให้ท่านผู้ชมก็ถือว่าเขาครับเลขออกศูนย์เก้านั่นอยากหัวตัวหกกับเก้าตัวเดียวกันอ่าต่อมายังอีกบ่บัดนี่ อืมฐานใดบุ อัน เอ๊เก้าสามหกนี่เก้าสามหกนี่เจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเจ้านางแม่นางเกตต้นวัดบัดลำกวนนะครับเด้อเลขเซียมซี่เพิ่นให้เก้าสามหก เลขทูบไหม มันเข้าเลขทูบเก้าครับ เลขทูบมือนั้นผมไปขอเก้าสามหกเซียมซี่เลขทูบหกเก้าแปดเลขทูบเก้างวดที่ผ่านมามันออกครับ สี่เก้าศูนย์ท่านผู้ชม อ่าถือว่าเข้าอืม ไอ้เจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเกตนางเกตต้นที่วัดบ้านลำกวนเขานะครับเนาะ แนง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  ที่นี่แม่นมองใดแน่ ข่อยก็คิดบ่พอ ท่านผู้ชมเอ้าวัดล่างกะกะวัดล่างต้นโพต้นโพเงินโพทองไปกับนุ่มพล กับปฏิบเขาครับ นี่ก็เขานะครับนะเลขเสียมโอ้บ่แมนตัวนี้ เอาที่ เขียนสับสน ที่ไปกับล่าสุดโค้งสุดท้ายเจ้าพ่อดวงแก้วอีหยังก็เจ้าแม่ดวงดีนี่แหละครับอันนี้ก็เขาครับนะ เลขเซียมซี่เขาครับหกเจ็ดสองนี่ ท่านผู้ชมอึดตึงเลย แล้วก็นี่ปูสังนี่งึด ได้จังไดสิเด้ เอ๊ะแบบที่นี่มันมองได้อีกนอ ปูขุนหารไปเลยปูขุนหารน่ะ ปูขุนหารนี่ก็เข่าอยู่หรอกครับอืมเข่าเด้อครับนะ ปูขุนหารมันสิมีหกเก้าเก้าสามห้าเก้า คือเลขทูบนี่มันเบิ่งเป็น มันเบิ่งเป็นปัญหาครับอืมมันมีเก้ามี หามีศูนย์อยู่เอ้า อันนี้ก็ถือว่าเข่าอืม อืมครับ เอาบัดที่นี่วัด ดงภูดินท่านผู้ชม ดงภูดิน เฮียนยางคักอืมท่านผู้ชมเพิ่น ตั้งฉายาให้พอท้องแล ผู้พิชิตดงภูดินพอนะ เขาได้นะครับนี่ดงภูดินนี่เบิ่งดีๆนะครับดงภูดินนี่เพิ่นให้แบบเป็นปัญหายางคักเลย เลข ดงภูดินที่พอท้องแลฉายเดียว เลขทูบ สองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง เลขออกเจ็ดสอง สองกับหกโอ้หกกับหนึ่งเป็นอะไรเจ็ดบ่นี่สองเจ็ดตรงครับเออเจ็ดสองบาทที่นี่เลขเสียมซี่ เอ่อดงผู้ดินพอต้องแลฉายเดียวเลขเสียมซี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วตอนนี้ออกเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดร่วมกันสองเจ็ดนั่นท่านผู้ชมเขาต้องเลขทูบต้องเลขเสียมซี่อันนี้คือดงภูดินพอต้องแลฉายเดียวเนี่ย จากหัวตะมูเจ้านะครับเนาะ แล้วก็แม่ย่ามอม แม่ย่ามอมกับเขาครับแม่ย่ามอมนี่พอต้องเลฮะ แม่ย่ามอมนี่ เลขเสียมซี่เพิ่นให้เจ็ด เจ็ดหกเก้า แล้วก็เลขทูบนี่พอต้องแลตีเป็นได้สองอย่างมันมีปัญหาเลขทูบพอต้องแลทวงสี่เก้าหกกับสี่เก้าศูนย์เนี่ยเขาอีกแม่ย่ามอมกับเขาครับท่านผู้ชมแนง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 ก็เมียยามอมกับเขาคือกันนี่นะครับเนาะ เบิ้งมีมึงอีกบ่ มักตะเลบักนิ้วนี่คิวตลอดนี่ ที่ว่าผมท่วงสี่ตัวนั่น หกแปดสามเก้ามันมีอยู่ครับสามแปดหกหกแปดสามนี่นี่ เขาครับเขาถล่มทลายช่องพ่อทองแหล่คนเดิม บัดที่นี่เหลือซะอีกบัดที่นี่โอ้เนาะคือออกจังสี่มูเจ้า งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหก เลขนาหกแปดหนึ่งติ หกแปดหนึ่งจะได้ยังสิมาตองศูนย์ อืมอันอัน เลขนาอันที่สองไหมศูนย์สามตัวท่านผู้ชม บัตรที่นี่ เลข เลขท้าย เลขท้ายของลอตเตอรี่ ตัวสองใบหมุนสองครั้งกันนะ เก้าเจ็ดหนึ่งนี่เห็นบ่ท่านผู้ชม ตรงๆเลยเลขบักงิ้วได้นี่ เก้าเจ็ดหนึ่งอ่ะ เก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็สามแปดหก สามแปดหกนี่ บนที่มีอยู่ติ เออสามแปดหกเจ้าอันใดเข่านะครับนะโอ้เลขสี่ตัว พอท้องแลทวงนั่นนะ อ่าเลขสี่ตัวพอท้องแลทวง หก แปดสามเก้าอืมดอกสามแปดหกอ่ะ แนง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 เอาเขาเขาล้มทลายทึ่งเลขบักม่วงทึ่งเลขบักงิ้วคิวตลอดงวดที่หกแล้วเดี๋ยวงวดที่เจ็ดต้องว่ากัน นะครับเนาะเดี๋ยวตามให้เลขบักงิ้วอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชม ใจเย็นๆไว้ก่อนท่านผู้ชมมู่เจ้าได้โชคได้ลาภอย่าง อย่างหลายเนาะครับเนาะไม่ใช่ปองไม่ใช่แปง จะไว้อย่างมาลุงตุงตังมาหิวของมาให้พอท้องแล ขอบคุณจ้างคัก อืมจะมันคักจะมันแน่เลยพอท้องแลเข่าเพราะว่าคุ้มไม่ใช่ปองไม่ใช่แปงนี่เพิ่นสิจับ เสียมซี่กับเลขทูบนะครับนะเพิ่นสิจับเอาสองอย่างนี่ พอเราแค่แลเพิ่นบ่สนใจหรอกครับเพิ่นได้ทุกงวดครับคุ้มไม่ใช่ปองไม่ใช่แปงบ่ตั้งเวทีแล้วหรอกติเออเอื้อนเพิ่นท้องแลไปกิน อืม น้ำอยู่เดี๋ยวสิไปบอกบอกครับ เดี๋ยวพอต้องแลสิตามไปนะครับเนาะมีไอ้ปองมีไอ้แปงได้โชคได้ลาภย่างหลาย พอต้องแลก็ฝันดีอยู่ พอต้องแลก็ได้นะครับนะ บอกเขาดีละก็ต้องบอกว่าเท่าไหร่ พอต้องแลก็ได้ที่ว่าพอต้องแลฝันว่า มีผู้หญิงมาหมักพอต้องแลได้ครับ ศูนย์เก่านะครับนะอืมแนงแนงแนงได้จังใบบุบ่ท่านได้นับเออ คักคักบ่บูเจ้า แนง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  เราต้องเรียกไปเรียกเอา ศูนย์หกหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ บอกจ้างหลายใบนะครับอืมท่านผู้ชม นั่นคักบ่พอต้องแลคนเดิมโอ้ก่อนฝันว่าผู้ยิ่งมามักนี่ ได้โชคได้ลาภนะครับอืมพอต้องแลได้ย่างจังเลย แนงแนงแนงที่นี่มู่เจ้างวดประจำวันที่ สิบหกติ งวดนานี่งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบหกเดี๋ยวพอท้องแลคนเดิมไปตาม ต่อให้ท่านผู้ชมบ่ตามต่อหรอกตาม ขอตามสารโชคลาภนี่ละอืมนะครับเนาะ เอาปังปังจังๆก็เกาตัวระบบบัดที่นี่เอาระบบไปบอกสารปูต่างๆระบบไม้บรรทัดอืม เริ่มระบบไม้บรรทัดตรงๆเลยจะสิไปให้ลบหน้าลบหลังแล้วครับเนาะ ให้เข้าไปรถอืม แนงแนงแนงกับที่นี่ที กสิไปศาลใดที่พอท้องแลบ่ท่านได้ไปงวดประจำวันที่ดึงบนหันกสิไปงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือเก่าไปตามให้ท่านผู้ชม บ่ได้ไปก็หลายหม่องอยู่ครับลงแค่ ก็สิบ สี่สิบห้ารายการครับงวดนี้ลงบ่หลายดอกสิบสี่ สิบห้ารายการเนาะสิบสี่ สิบห้ารายการนี่ ก็สิเข้าอยู่ประมาณ สิบเอ็ดรายการครับอืม นะถือว่าโอเคนะครับเนาะอืม สิบสี่ สิบห้ารายการเข่าสิบเอ็ด สิบสองรายการนี่โอ้ยพอท้องแลนี่ก็ หรือปังหรออืมนะครับ อ่ะ ก็ ท่านผู้ชมกับผู้ใดได้โชคได้ลาภครับอืมนี่แหละช่องพ่อทองแหล่คนเดิมก็ดีใจน้ำนะครับเนาะอืมดีใจน้ำมูเจ้า เออ อยู่ดีมีแห้งทึ่งเด้งบอกแล้วตัววันที่หนึ่งมิถุนายนเงินที่เต็มกระเป๋ามูเจ้านะครับเนาะผู้ใดเพิ่นบ่ท่านใด ผู้ใดบ่ท่านใดก็จะเฝ้าไปโน่นนี่นั่นวันเดียวบ่มีหนพระเดี๋ยว สิบหกก็มี ฮ่าฮ่าฮ่า ที่หนึ่งบ่ให้เดี๋ยวสิบหกให้เนาะครับเนาะดูเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิม บ่มีจนเนาะครับมีแต่สีได้กับได้แล้วผู้เจ้าบ่ได้น้อยก็ได้หลายตัวนี่ยุ่งกับกัดไข่ยินเดี๋ยวสิ เอ้า นี่ก็อยู่ในห้องเนี่ยนี่ อุตส่าห์บ่เปิดพัดลมในห้องเด้นี่ถามว่าเป็นหยังคันเปิดแล้วมัน เสียงมันเข้าอันอันนี้บุญบันอุดรมันฟังบ่นี่มันหยังมันแซงมันหยังตัวเอ้าพอจบข่าว เอาตอนนี้ละถามข่าวผู้ใดได้ก็ดีใจน้ำผู้ใดบ่ทันใดก็ชมเบิ่งช่องพอต้องแลติดตามตลอดไปเดี๋ยวได้หมูเจ้ารางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่เลยมาที่หลังดังกลัววานไปตัวเอาพอ ให้หมูเจ้า นั่นละอย่าลืมกดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิมหมูเจ้าสิได้โชคได้ลาภได้ที่ถ่ายรางวัลที่หนึ่ง บ่รวยงวดหนึ่งก็รวยงวดหนึ่งละหมูเจ้า ชมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่มีจน เป็นเศรษฐีแต่ว่ามือใดเดือนใด ไม่รู้อืมแต่ว่าต้องได้เนาะครับเนาะ หมูเจ้า เอาเอาได้ละขอให้ท่านผู้ชมโชคดีอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับมีโชคมีลาภกับช่องพ่อทองแหล่ตลอดไป ชอบบ่องใดว่าท่านไปก็สิไปตามให้ท่านผู้ชมผู้ชม อืมมีซอยมีเสยแถวแตงซื้อพอกซื้อผีหมู่นี่ก็บ่ท่านได้ไปบักตายผูกข้อพอกข้อพัดหมู่นี่ บ่ท่านได้ไปเยี่ยมไปยามเดี๋ยวสิไปมืองวดนี้สิไปหม่องไม้แรงไม้เป็นข้าวเป็นข้าวมา ชนิดแบบ ท่านผู้ชมก็คงสิได้ชมข่าวนี่ข่าวเออ นี่แหล้วครับเดี๋ยวผมสิไปแล้วครับว่าเออชวนทีมงานไป ที่ว่าเออมีผู้ชายไป มีผู้ชายไปซื้อ ที่ผมฟังข่าวเนาะเพิ่นซื้อนายสมควรเพิ่นไปไต่กบ ไปไต่กบไต่เขียดย่ำกลางคืนครับ หายไปสองมือสองคืนครับเพิ่นหายไปนั่นน่ะเขาโจดหากันโอ้ยท่านผู้ชม หากัน แถวนั้น เว้ยว่ามันเล่าไปใส่ เออหายไปสองมือสองคืนครับ บัดที่นี่ คืนที่สามบ่ท่านได้คืนที่สามดอก เออ แม่เพิ่นกะไปขอจุดธูป ขอเปิดท่งเปิดทางแหน่หาจังใดก็บ่เห็นลูกไส้ข่อยไปใสไปไต่กบไต่เขียดเขาหากันโจทย์ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่บ้านหาครับ เออย่างมาผู้เดียวครับมือตื่นยามมื้อเช้ามามือที่สองเพิ่นไปจุดธูป เปิดทางก็จังย่างมาบ้านผู้เดียวเลยมาเว้าให้พ่อให้แม่ฟัง โอ้ยไปพ้อคนเจ็ดแปดคน อืมเชิญเขาไปในบ้านมีอาหารการกินเลี้ยงเกียร์อย่างดีแต่ว่าอยู่ในบ้านนี่ มันมีอยู่ในบ้านหลังนั้นมีแต่กระบุง กระบุงนั่นมีแต่กระบุงนั่นมีเข่ามีเงินมีทองครับเต็มกระบุงเลย ก็เลยคนเกตแปดแล้วมีผู้หนึ่งนี่ใหญ่สูง คนแปดศอกอันนี้คือเออนายสมควรที่ว่าผู้เออผู้ที่ว่าไปหลงเสียสองมือนั่นเว้า บอกให้ชาวบ้านฟัง เขาตามหากันท่านผู้ชมบัดที่นี่ติ เพิ่นกะเพิ่นว่าเพิ่นมาเว้าให้ชาวบ้านฟังโอ้ยอาหารการกินเขาต้อนรับอย่างดี เพิ่นเว้า เพิ่นว่า เขาส่วนเพิ่นน่ะนอนนำ กับ อยู่หันล่ะให้นอนนำกันนั่นให้นอนนำเพิ่นน่ะ สี่คืน ให้เจ้านอนนำข่อยสี่คืน เดี๋ยว ข่อยสิให้เงินให้ทองเจ้าอยู่นี่อยู่ เฮียนนี่ พอ คนซื้อสมควรก็ ก็บ่นอนครับคือไข่ๆก็ว่า โอ้ยเพิ่นตามหาข่อยพ่อแม่ข่อยเพิ่นตามหาข่อยเพิ่นข่อยหายมาเขาสิโจทหาข่อยตัวนี้ข่อยสิฟ้าวเมียบ้าน เพิ่นก็เลยเมียบ้านหลุดออกจากแหล่งนั้นมาก็มาเว้านี่แหละครับอืมท่านทยายมา เออเรื่องที่ไปที่มามันเป็นสั่นเดี๋ยวผมสิไป เออไปเบิ่งไปไปนี่ครับเนาะก็อำเภอสุวรรณภูมิครับแต่ว่าหมู่บ้านนั่นเดี๋ยวผมสิไปถามเบิ่งผมมาท่านไป เนาะครับเนาะเพิ่นว่าปาด สี่คืน คันมันครบสี่คืนนี่เอ้าว่าบ่ทันจบ คือเพิ่นมานอนอยู่คืนหนึ่ง เพิ่นเสียชีวิตครับ ผู้เพิ่นเอ่อเอ่อซื้อผู้เพิ่นเสียหายไปนี่ เออพ่อเพิ่นมาเว้าโดนให้ดีให้พ่อให้เมียฟังให้ผู้นี้ผู้นั้นฟังชาวบ้านฟังเพิ่นก็มานอน เสียชีวิตครับ เสียชีวิตเป็นอย่างยังเสียชีวิต ก็คิดต่อบัด คันอยู่ครบสี่คืนล่ะ สิเสียชีวิตบ่นี่ คือคิดคิดไปอีกนี่เพิ่นอยู่แค่สองคืนหนึ่งแม่เออเพิ่นมาเพิ่นก็มาเสียชีวิตครับ เพราะว่าเพิ่นเว้ากับซุ้มผีซุ้มหยังอยู่หันละเจ็ดแปดคนนั่น เออเขาเจ้าต้องอยู่น้ำตุกไข่นอนน้ำตุกไข่สี่คืนเด้อเดี๋ยวสิให้เงินให้ทองเต็มบ้านอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นบ่นอนครับผู้เพิ่นนั่นเพิ่นอยู่สองคืนหนึ่งเพิ่นก็มาตัว เพิ่นก็มาเสียชีวิตอยู่บ้านพอดีเพิ่นมาเว้าเรื่องเล่าหูถึงหูพอทองแหล่คนเดิมช่องพอทองแหล่คนเดิมมันสิอยู่นิ่งได้ว้ายหมู่เจ้าเดี๋ยวไปตามให้ ทายถ้ำขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมช่องพอทองแหล่คนเดิมเดี๋ยวสิสวดไปตั้งบนทีมงานเลยนุ่มออกนุ่มอามมั้นี่อำพอกอำพ้น อืมฉันมาวินชะนอกชาแนลปลาตองปลาต่อยมือนี่ชวนไปรับการเบิดเบิดเป็นหมูมันของไม่เป็นตะย่านเด้นี่ครับเอา พ่อจบข่าวเอาตรงนี้ละขอให้บุตรเจ้างวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกมีโชคมีลาภกับช่องพอทองแลตลอดไปได้อีกอย่างครับ ผู้ใดก็ผู้ใดงวดนี้ก็สิได้อีกงวดหน้าผู้ใดผู้บ่ทันใดงวดนี้ก็สิได้อีกงวดหน้าสองเท่ากับผู้ใดก่อนเฮาเนาะเออนี่มันจังตามกันทันเอาพ่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอทองแลไป หากินเบียร์เย็นๆนั่งฟังร้องคาราโอเกะเนี่ยอืมมาที่นี่กะ เดี๋ยวก็ไปหาแนวกินขอให้ท่านผู้ชม โชคดีนะครับเนาะ ติดตามช่องพอทองแลนะครับเด้อ เออคมเจ็บใจใดคมไข่ใหญ่มีนอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บนอนหลับหมู่เจ้า เอฟ ซี พอทองแลนั่นน่ะบ่มีผู้ใดเป็นหยังดอกอืม อืมกินข้าวแซ่บนอนหลับ ตื่นนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนคือโบราณเพิ่นว่าแปดมือมายามมื้อเช้าได้เจ้าว่าเงินเจ้าว่าทองตัวเจ้าว่าหวาย อืมเลี้ยงโรคไข้ไข้เก็บติ ฮ่าฮ่า สมมุติว่าย่างหาเฮาซื่อๆนี่คันได้กินว่า เป็น เอฟ ซี พอทองแลนี่พวกโรคไข้ไข้เก็บนี่สมมุติว่ามันกำลังสิกระโดดเข้ามาเฮาติ ฮ่าฮ่า กระเด็นไปอย่างไวเลยนะครับเนาะพอจบข่าวไปเอาเท่านี้ละขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกเรียกว่าท่านไปหาจ่อยอวยพรให้เพิ่นเหรออวยพรล่วงหน้าเลยเนาะอ่ะสวัสดีครับ โชคดีทุกท่านไป